และอันเนี้ยใครลูก
อากูเลย อากูเลย
มึงอากูไง เฮ้ยหลานนับถือ ชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เขียว
ทำไมมึงชื่อไอ้เขียววะ
มึงดูรูปร่างกูดิมึงดูรูปร่างกูดิ
โอ้โห
หัวหน้า
อะไรนะ
ดูหัวหน้า
ลูกหัวหน้า อ่าแล้วเนี่ยใครอ่ะ
นะ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยนะก็คือเป็นน้องของแม่มัน และอันเนี้ยใครลูก
อากูเลย
มึงอากูไง เฮ้ยหลานนับถือ
มึงอากูไงมึงนับถือแบบไหนวะ
เออน่ะดีมันยังเรียกกูอามเชื่อกู
อืม
ไปไปนั่งนู่น
พวกนี้เรียกเรื่องผีเสื้อทองกันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ รางวัลเขาได้รางวัล เราชื่ออะไรกันบ้างนะเพื่อน
ก็ชีวิตของไอ้ขุน
ขุน
อยู่กับเพื่อน โตมาด้วยกันเลยสามคน
กูไอ้คอร์ด
และนู่นน่ะ
นู่นเขาไอ้ควย
ใครข่วย
มึงอะชื่อควย
กูเนี่ยนะ
เออ
เครื่องพ่อเครื่องแม่จังๆเลยท่าน
มึงจะไปเชิญเขาเรื่องอะไรล่ะเพื่อน
ชื่อตั้งเยอะแยะไม่ตั้งชื่อชื่อชื่อข่วย
แต่ยังดีชื่อไอ้ควยขุนคอร์ดควย ชื่ออะไรลูก
ชื่อแข็งครับพี่
ไอ้แข็ง ชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เขียว
ทำไมมึงชื่อไอ้เขียววะ
มึงดูรูปร่างกูดิ
โอ้โห เฮ้ย ถามจริงนะตอนพ่อกับแม่มึงได้กันได้กันที่ไหนวะ
ว่าเอง
อ๋อพ่อกับแม่มันได้กันในหม้อ เอ็ม เค นึกยังไงไปทำกันอย่างนั้น
โอ้โห แล้วถ้าเราไปไหนด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
จะเป็นยังไงวะเนี่ย
ก็ขุนขอดควยแข็งเขียวโอ้ย นี่กูว่าแยกๆกันเดินเถอะอายเขาว่ะ
อืม ยังเด็กอยู่เลย นะอยู่บ้านกันก่อนไม่ต้องตามพวกพี่ไปไหนแล้วรู้หรือเปล่า
ไม่ต้องตามเพราะถ้าเองตามไปเนี่ยมันรู้สึกไม่ดีเลยขุนขอดควยแข็งเขียว ว่าเปลี่ยนชื่อเถอะ
จะบอกนะเพื่อนนะ
เออ
ทุกวันนี้ ในหมู่บ้านทุ่งลุยลายไม่มีใครสวยเกินน้ำค้างอีกแล้วจะบอกนะเพื่อนนะฉันเกิดมาไม่เคยเห็นใครสวยเกินน้ำค้างเลยน้ำค้างเปรียบเสมือนนางฟ้าที่ลงมาจุติบนโลกมนุษย์และฉันตั้งใจไว้เลยนะว่าผู้หญิงอย่างน้ำค้างนี่แหละจะต้องมาเป็นแม่ของลูกให้กับฉันให้ได้
เฮ้ยไอ้ขุนกูจะบอกให้นะมึงจะรักใครชอบใครเนี่ยกูไม่เคยว่านะแต่ในการที่มึงจะรักอีกครั้งเนี่ยกูขอเตือน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมพูดงั้นน่ะ
เออพูดแบบนี้ไม่ได้นะไปเรียกน้ำค้างเขาแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ฮะ ทำไมมึงพูดแบบนั้นน่ะไอ้ช้างไอ้เคิร์งไงเดี๋ยวมัน
เออ
ก็
ไม่เหมาะไม่ควร
มันไม่ได้ไงมัน
มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
กูรู้มันไม่
ไม่ได้
เขาเป็นผู้หญิง
มันไม่เหมาะหรอก
ไม่ต้องอะไร
มานั่งตรงนี้มันไม่เหมาะหรอก แม่งเอ้ย
เออเอาสักทีสิเนี่ย
รำคาญกันซะอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยไอ้คอร์ด ไปเรียกน้ำค้างเขาแบบนั้นไม่ได้นะเขาเป็นผู้หญิงเราต้องให้เกียรติเขาจะเรียกเนี่ยต้องเรียกว่าคุณน้ำค้าง
ทำไมต้องเรียกคุณน้ำค้างด้วย
เพราะว่าน้ำค้างเนี่ยเขาเรียบร้อยเหมือนกับผ้าที่พับไว้ไม่มีผิดเลย
อีค้างนะผ้าพับไว้กูว่าผ้าเช็ดเท้ามากกว่าอีค้าง
เออ
เฮ้ย
มึงก็รู้อยู่ว่าในหมู่บ้านทุ่งลุยลายมันมีใครด่าเก่งเกินมันมั้งเวลามันเจอหน้ามึงเจอหน้าเพื่อนเราเป็นไงมันก็ด่าตั้งแต่พ่อแต่แม่ยันมึงมึงชอบมันไม่ได้ยังไงไอ้คุณ
อย่าพูดแบบนี้และถ้าหมู่บ้านนี้เนี่ยน้ำค้างไม่สวยใครจะสวย
สมควร
ฮะ
สมควรสวย
อีควรนะ
โอ้ย คุณควร
ขอโทษ อ้าว ทำไมอ่ะทิ้งยังเรียกน้ำค้างแบบนั้นได้เลยกูก็ต้องเรียกอีควรบ้าง
แต่มึง ไม่ได้กูบอกให้มึงเรียกคุณควร
อย่ามาสองมาตรฐานนะเว้ย
ทำไมต้องห้ามเรียกคุณอีควร
ไม่แต่มึงจะเรียกอีควร
ทำไมห้ามเรียก
ก็แม่กูจริงๆไอ้บิ๊กไอ้บอลชื่อควร
จริงๆแล้วแม่มันไม่สมควรที่จะมาชื่อสมควรหรอก
เออ
เพราะมันเหมือนสมควรไง
เพราะมันไม่สมควรด้วย
ถ้าพูดบ่อยๆจะถีบให้ปีกร่วง
เออโอเคที่กูรู้กูพูดแบบไม่สมควร
ไม่ต้องย้ำแม่กูชื่อจริงชื่อ
เออกูไม่สมควรพูด
เออเข้าใจแล้ว
สมปอง ชื่อเล่นชื่อสมควร
ที่
นามสกุลน่ะ
สมแล้ว เออเรื่อง
เข้าใจแล้วรู้ว่ามึงเนี่ยนะชอบสมควรใช่ไหมล่ะแต่ว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเพราะว่ามันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วยังไงน้ำค้างเนี่ยคือผู้หญิงที่หนึ่งในใจของกูอยู่แล้ว
เออ อะไรแต่
และยังไงฝากไปบอกด้วยนะฝากไปบอกสมควรเด็กเองด้วยว่าไม่ต้องมาหากูทุกวันหรอก
แม่ โอ้ยมันมาหาข้า
เห็นมาหาทุกวันเลยน่ารำคาญ
มันมาหาข้าไม่ได้มาหาเองก็เมื่อไหร่เลยขุน
ยังไงฝากไปบอกด้วยแล้วกันแต่วันนี้เนี่ย
เออ
ตั้งใจไว้
ไปไหนวะ
ก็ที่วัดทุ่งลุยลายเขาจัดงานประจำปีใช่ไหมล่ะ
อะไร
จะไปชวนสมควรเขาไปไหว้พระ
สมควรไหน
แล้ววันนี้เอ้ยไม่ใช่สมควร
แม่ มึงยังไง
น้ำค้างน้ำค้าง
เฮ้ยหัวหน้าเล่นผิดออกแขกใหม่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมีงานบุญอย่างเงี้ยสมควรที่จะไปไหว้พระ
ถูกต้อง สมควรที่จะชวนคนที่เรารักเนี่ยไปไหว้พระขอพร
เออ
จะชวนใครอ่ะ
แล้วก็ตั้งใจได้ไปเจอน้ำค้างเนี่ยกูจะไปสารภาพรักเลยนะถ้าเจอน้ำค้างจะบอกเลยน้ำค้าง พี่ขุน รักน้ำค้างนะจ๊ะ
อ๋อสมควรพี่ขอดรักสมควรนะ
เออพี่คุยอยู่เพื่อนๆสมควรและน้ำค้างและไอ้เขียวแล้วก็ไอ้แข็ง
เออเนี่ยไปด้วยกันเลยข่วยแข็งเขียวแล้วมึง อะไรนะ
อะไร
ไปจะไปบอกสมควรป่ะ บอกว่าอะไร เออ
เออทั้งแม่
เก่งหัวมอนอ่ะทำไมอ่ะ
ไปไป
เดี๋ยวผมไปด้วยนะพี่
เดี๋ยวไม่ ไปด้วยกันนะ
เบลเบลเนี่ยลูก จากร้องแต่อวยพรให้กับเจ้าภาพ
หมดรัก มาแล้ว เอ มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วย น้ำเพชรคนสวย มากันทั้งสามพี่สี่คนเล็กเพลงสอนดาบขอกราบงาม ด้วยความ เต็มใจ ขอกราบที่ตัก ผู้เป็น เจ้าภาพขอ